โอเคครับ สวัสดีครับ มากลับมากับ LINE RANGERS อีกครั้ง ก็ในวันนี้นะฮะ ช่วงโอกาสธาตุมืดมันมาแล้วนะฮะ เราก็จะมาเปิดกันสักหน่อย สักหน่อยของผมในที่นี้คือผมจะโถมหมดทุกตัวที่มีในทุก ID เลยนะฮะ มา ถ้างั้นเราก็จะมาเปิดกันนะฮะ เริ่มที่ ID 4 เลยก่อนเลย โอ้เรียงคำพูดไม่ถูกไปหมดแล้วตอนนี้ผม ก็ ID นี้ มีบอสแล้วนะฮะ แต่ว่ามาอีกผมก็โอเคนะ จะได้ทำ9ดาวแล้วก็ยัดไปนะฮะ ประหยัดกบ9ดาวโถมหมดเลยแล้วกันครับ มา 60 ตัวถ้างั้นเปิดไปเลยดีกว่านะครับ ไป ตัวธาตุมืดนะครับ ตัวเก่งๆมันเยอะ มันเยอะกว่าธาตุแสงนะสำหรับผมในตอนนี้ ผมก็เลยไม่เปิดธาตุแสงฮะ มารอเปิดธาตุมืดดีกว่า นึกว่าบาวล็อก ครั้งที่2 ผมคิดว่าอย่างน้อยมันต้องมาสักตัวเลยนะ มันรวมโคตรมืดมาขนาดนั้น ถ้าไม่เห็นเลยเนี่ยจะแปลก มีแต่บาวทั้งนั้นเลย ไปหันนี่ครั้งที่4มีแต่7ดาวเลยบ้าป่ะเนี่ย ตัวในตู้ธาตุมืดเยอะขนาดนี้ถ้าไม่เห็นเลยสักตัวเนี่ยแปลกนะ60ตัวเนี่ยเว้ยเอาจริงดิ เฮ้ย LINE RANGERS คุณจะทำนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยนึกว่าให้ติกิติกิยังดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละ โอ้ ครั้งสุดท้าย เอาจริงดิ อยู่ที่ ID 3เฮ้ย ID นี้ยังไม่มีธาตุมืดติดทีมเลย มันต้องเอาหน่อยแล้ว โอเค60ตัวเหมือนเดิมบอสจ้าเบายังมาทูดก็ได้จ้า ID นี้ผมขอเปิดรัวๆนะแบบรวดเร็วเลยแบบข้ามๆรัวๆโอ้โหรัวๆนะฮะอยากลองดูอยากลองดูโอ้โหมาแล้วหนึ่งแต่เป็นการบินไม่เอา โอ้ ขอรัวๆเราโอ้การบินมาอีกตัว โอ้ยโอ้ตัวเห็น skin นึกว่าดีแต่ไม่ใช่ โอ้ รัวๆรัวๆ โอ้โหจบกันสูตรแบบรวดเร็วมาเร็วไปเร็วเลยดีนี้ อยู่ที่ ID 2อ่ะ ID นี้นะฮะมีบอสแล้วแต่ว่ามาอีกก็โอเคนะอ่ะค่อยๆเปิดสัก30ตัวถ้า30ตัวแรกมันไม่มาเดี๋ยวเราจะรัวกันนะฮะ มือกีตาร์มูนตู้โคตรมืดโนตู้หน้ามืดใช่เลยเนี่ย เจมนักเวทครั้งที่3ลูกเสือเมอรี่ครั้งที่4สงสัยมันจะอยากให้เรารัวใช่ไหมถ้ามันไม่มาเลยเนี่ย โอ้เฮ้ยทำไมเปิดค่อยๆแล้วมันไม่ออกเลยสักตัว สักตัว เอาถ้าครั้งนี้มืดไม่มาผมจะรัวแล้วนะ โอ้มาไป ตัวแรกก็ไปดาวต้า โอ้โหไม่มาสักตัวเหรอเฮ้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวรัวไม่รัวมันอยู่ที่ดวงอาการหนักเลย ที่ ID Apple ID นะแล้วค่อยไป ID หลักเปิดเร็วเปิดช้าชะตากรรมก็แล้วแต่ดวงนะฮะถ้างั้นไปบอสมืดยมทูต โรบินฮูดเอาไปข้ามนักสะสมโอ้ย กิโมโน อุ้ยหัวขโมย โอ้ยเห็นมีหมวกก็นึกว่าใช่นึกว่ายมทูต ไปอีก30ตัวฮะไอดีนี้แล้วถ้าไปไอดีหลักนี่ได้แบบนี้ท้อเลย โอ้แจกใช่ไหมเนี่ยอีก5ครั้งมีหวังอยู่ โอ้ยไดโนอีก4ครั้งขอร้องขอร้องขอตัวที่มันใช้งานในปัจจุบันได้ โอ้โหจริงดิ โอ้โหอ่ะ5ตัวสุดท้าย skip มาอยู่ที่ไอดีหลักของผมไอดีสุดท้ายฮะก็มีบอสมืดแล้วนะฮะคือที่อยากได้ยมทูตอีกตัวคือ combo นะฮะอยากเอามา combo ทีมผมเป็น combo แร่หนืดก็ขอร้องมาในไอดีเถอะโอ้ไอดีนี่90ตัวด้วยคลิปนี้ก็น่าจะ300ตัวกว่าๆแน่นอนเลื่อนตัวมานี้ก่อน <laughs> ตัวที่อยากได้ไป90ตัวผมน่าจะใส่หมดเลยนะฮะผมอยากได้พวกธาตุแสงธาตุมืดมากกว่าตัวโคลโบในตอนนี้นะฮะ โอ้แม่มดน้อยโดเรมีขอตัว combo สักตัวบอสมืดมาซ้ำก็ได้สล็อตมาซ้ำก็ได้ถึงผมจะมี9ดาว max ไปแล้วแต่แบบมาได้ <laughs> มันออก8ดาวเยอะมากเลยนะแต่มันไปออกตัวปกติดิสักตัวสักตัว ผมบอกเลยนะคลิปนี้ประมาณ300กว่าตัวถ้ามันจะได้แต่ตัวการบินใน ID พวกนั้นมา rate แย่มากถึงตัวในตู้มันจะเยอะจริงนะฮะแต่แบบไม่รู้จะพูดไงแต่ rate แย่มากเลยนะเอาจริงดิ เว้ยเอาอย่างนี้สิ มาสักตัวดีใจก่อนได้ไหมโอ้ยอัปลักษณ์มงโอ้ยอัปลักษณ์มงอัปลักษณ์แล้วกูไอ้ที่หลักเปิดดีสุดท้ายจะเกลือได้ไงไม่ได้เดี๋ยวโอ้โหผ่านไป40ตัวใช่ไหมอะ อีก90ตัวอุ้ย อุ้ยนักมายากล ลูกโป่ง อุ้ยหมูป่าเริ่มรัวแล้วเริ่มรัวแล้ว มันก็ควรดีใจเนี่ยแต่ผมได้ข่าวว่าตัวนี้มันไม่โหดขนาดนั้นเปล่าขออีกได้ไหมจะเอาบอสมืดอ่ะจะเอาบอสโลบเลย โอ้ สล็อตผมมี9ดาว max แล้วนะผมบอกไว้ก่อนทำ P100แน่ผมบอกไว้ได้ทำ P100แน่อีก20ตัวถือว่าไอดีหลักก็โอเคอะแต่แบบขอร้องขอตัวที่อยากได้ได้ไหม โอ้ย ไปโอ้ยสวิน โพโลบินฮูดอ่ะ5ตัวสุดท้าย พี่แม่ มาสรุปกันนะฮะก็ไอดีหลักได้ตัวบาวมานะฮะบาวมันชื่ออะไรวะอัศวินสามฐานเสืออะไรสักอย่างใช่ไหมแล้วก็ได้สล็อตมาซึ่ง9ดาว max แล้ว P100แน่ๆโอเคถ้างั้นก่อนจบคลิปนะฮะเรามาทำตัวนี้ขึ้น9ดาวดีกว่านะฮะแล้วถ้ามันได้สร้างร่างโคลนนะเดี๋ยวไปสุ่มสับอีก300เพชรกันแต่ถ้าไม่ได้จะขอเก็บนะฮะถ้าสร้างร่างโคลนมาเดี๋ยวไปสุ่มเราต้องรอด้วยคำพูดไว้ซะหน่อยไป มีตั๋วรีอีกครั้งด้วย โอ้ยร่างโคลนไม่ได้ได้อะไรมาได้คืนแร่เหรอเรามีอีกอันนะฮะเรามีอีกตั๋วอ่ะเดี๋ยวเราใช้ไปร่างโคลน โอ้โห อย่างน้อยก็ถือว่าได้มา2ตัวในดีหลักเนาะจะเป็นตัวที่เราไม่ได้อยากได้แต่ก็ถือว่าได้เอ๊ะถ้างั้นก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยขอบคุณครับบาย